ตำมะระแมว เข้ากันบ่ ครั้งแรกที่กินเลยจ้ะ ส้มตำกับมะระแมว แซ่บๆ ก็ เครือเทศมาแล้วสวนเล็กเนาะ เทศหน่อย ปลาได้ปะ มีแต่แนวอ้างเด้อข่อย สวัสดีค่ะ สาวเดือนจะมาพบมาพ้อกันคือเก่าค่ะพี่น้องจ้า วันนี้สาวเดือนพามากินบรรยากาศนอกบ้าน กินอะไรล่ะ กินส้มตำกับข้าวปุ้น ข้าวปุ้นซื้อจากกัมพูชา แต่ว่าเส้นคือบ่คือกันบ่ อันที่ข่อยซื้อเหนียวๆ นุ่มๆ อะ เบิด ได้แบบว่า ได้อยู่ พอได้ค่ะ เส้นที่เคยกินนะคะ ยี่ห้อที่เคยกินว่าอร่อยแซ่บนะ เบิดบ่มี แต่ก็ได้อันยอดผักมะระแมวบ่ เออ มะระแมวเนาะพี่น้อง กินดิบได้บ่พี่น้อง แต่ว่าข่อยลวกอยู่ มา มา ส้มตำแบบบ้านๆ เลย อุ๊ย ลืมยาซาง วันนี้วันหยุดค่ะพี่น้องค่ะ พามากินบรรยากาศหน้าบ้าน ตรงโซฟาหน้าบ้าน ดอกไม้ข่อยอัน คือเป็นจั่งซี้บุจ้ะ เดี๋ยวจะต้องจัดการใหม่ค่ะ เริ่มไม่สวยละ ต้องบำรุงนางใหม่ มาจ้ะ ได้แก้วยาซางใหม่ ตำบักหุ่งแบบพริกอันนั้นพี่น้อง พริกอหย่างเขียวๆ บ้านเฮาแหม พริกสวนบ่ เขียวสิแหม พริกสวนบ่พี่น้อง โอ้ย มันกระถินแซ่บ ป๊าด หอมบักพริก มือหมูกรอบเลยค่ะ โอ้ย แคบหมู ก็คือว่าวิดีโอเตอร์มาแซ่บๆ เอาละ ข้ามเขือ มันขดๆ มา ตำมะระแมว เข้ากันบ่ ครั้งแรกที่กินเลยจ้ะ ส้มตำกับมะระแมว แซ่บๆ ก็ ผักกะแยง ผักกะแยงกับเมีย ก็จะไปเก็บเห็ดอยู่ ครับ มา แซ่บแท้ หอมบักพริก พริกสวนบ้านเฮาบ่ พริกหยังเนาะเขียวๆ เขียวอ่อนมา วันหยุด ไปซื้อกับข้าวมา นี่นะ ส้มตำ แซ่บ ทำอย่างไรมันแซ่บ ซดน้ำมันก็สิ ยอด เอาปากได้บ่ เครือเทศมาแล้วสวนเล็กเนาะ เทศหน่อย ปากได้ปะ เยอะแปดหน่อย เผ็ด เผ็ด อันนี้เผ็ดคัก เขียว จากไทยเลยครับ พริกข้างบ้านฮะ ตาแจ้งเลยพี่น้องเอ้ย แต่ ข้าวปุ้นกับตำบักหุงครับ แบบนี้สดชื่นแล้วพี่น้อง ก็จะเข้าป่าไปเบิ่งอันเห็ดเผิ้งหวาน ก้อนออกละ ว่าจะตำบักถั่ว บ่ต้องอยาก ยำแซ่บบ่ ตามเนี่ย <coughs> Bonjour.
Ça va, bon appétit.
<laughs> Merci. คนอยู่อพาร์ตเมนต์ บ่าวอยู่อพาร์ตเมนต์ทำ
Ils apprennent à tenir. Ils essayent de
ทางครอบครัว
Encore.
Ils apprennent à
J'ai rien entendu. Très bien, encore, j'ai rien entendu. Oh, c'est pas. Qu'est-ce que tu as dit ? Qu'as-tu dit ? J'entends pas du tout ce que tu dis.
Bon appétit.
Merci. Merci.
Bonjour.
<laughs> Bonjour. ตั้งอพาร์ตเมนต์เลยพี่น้อง <coughs> เสียงดังบ่ ดูๆ จ้ะเล็กน้อย ทำลายสวนผักค่ะ มักทำลายสวนผักค่ะ <laughs> ข้อยบ่มัก เหยียบหอยทากเล่นเบิดเลยพี่น้อง ฤดูฝน เขาก็ปล่อยให้ลูกเขามาเหยียบมาเล่นเลยจ้ะ ย่าข้อยเลยด่า ด่าแล้วก็บ่ค่อยอยาก บ่ค่อยมาแล้ว ครับ ปวดขา ซื้อข้าวปุ้นมาใหม่ คือเส้นขาดบ้านเฮาแม่พี่น้อง บ่ค่อยเหนียว เส้นน้อยๆให้กันแต่ว่า คือเส้นขาด นึกออกบ่คือเส้นข้าวปุ้นขาด
No work?
ฮะ
Yam yam.
น้องเชเว้ย
Ah, you take the video.
โอ้ย
Sorry.
<laughs> No, it's okay. เอาว่าเฮ็ดวิดีโอ สาวเดือนเฮ็ดวิดีโออะ เพิ่นว่า กินเฮ็ดวิดีโอนำ พ่อแม่เขานิสัยดีอยู่จ้ะแต่ว่า ลูกชายดื้อ สามคน เขากินฟ้าป่ะ คนที่มากวนเขา เอายาพร้อมค่ะ ดื้อไหม คือประมาณว่าเว้าบ่ค่อยรู้เรื่อง เขาบอกว่ายาให้เฮ็ดจ้ะ โอ้เผ็ดท่านน่ะ แซ่บอยู่จ้ะ ฟักแมว ยอดมะระแมวบ่ ได้หลายอยู่เด้ซื้อมา ถุงหนึ่ง เขาว่าเขาปลูกจากฝรั่งเศสนะจ๊ะ คนไทยทางใต้เขาปลูกผักสวยจ้ะ ทำไง อ๋อ เผ็ด พริกอันนี้เผ็ด ว่าซื้อมากินกับส้มนะส้มแหนมนะ เผ็ด เหงื่อแตกเลยข่อย เหงื่อแตกเลย ได้เหงื่อ สะใจเลยอ่ะ ดีกว่าบ่ใส่หลาย ได้จนเลย ผัก เริ่มผักกระสวนเลย บ่ขม หวาน คือห่อเมี่ยงแปะซะ หวาน แต่ว่านั้นสิขม เป็นยอดแก่ขึ้นมาแหม บ่ขม สลัดแบบว่ากินบ่ทันแหม นึกภาพออกบ่ แล้วก็สิป่งยอดมาใหม่ ยาวเลย ครับ ขออนุญาตเล็มเบิดเลยบ่ คลิปยาว คลิปนี้ไปละ เล่นงานครับ เผ็ดเด้อจ้ะ เผ็ดพี่น้อง บักพริกเขียวบ้านเฮาแหม สีเขียวอ่อนๆ สีเขียวอ่อน จากประเทศไทยเพิ่นว่า ข่อยเผ็ด ขออนุญาตค่อยๆกินค่อยเล็มพี่น้อง ข่อยเผ็ด ข่อยต้องไปหาน้ำมากินก่อน พักเบรก แล้วพี่น้องมักคลิปนี้ของสาวเดือน สาวเดือนก็ฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามรับชมเป็นกำลังใจให้นะจ๊ะเด้อ โอ้ยเผ็ด พ้อกันคลิปหน้า อยู่ดีมีแฮง มีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันสู่ผู้สู่คนค่ะ สวัสดีค่ะ